สบายดี สวัสดีพี่น้อง สบายดียามแลงๆ อีกเช่นเก่าเช่นเคยพี่น้อง ปู๊ เป็ดผู้โตนี้ผู้ลึกว่าใหญ่ งามอีหลี สีขาวสีดำ โอ้ย เป็ดโตนี้ไปแหบกินผม ผมติดปากอยู่บ่นะ ผมยังติดปากอยู่ เป็ดแม่ขาวโตนี้ มิวกี้มาเบิ่งยายเกือไก่ มื้อนี้ออกมานา มาหาหน่อไม้ บ่ทันได้เข้าเมือ ค่ำเมือมืดพู้นแหละพี่น้อง ผู้พลอยไซกับแม่เก็บบักสมอ พู้น ผู้ทางกกดอกกีฬา 4 โมงครึ่ง 4 โมงกว่าละ 4 โมงครึ่งบ่ ไก่อยากกินอาหาร โอ้ย มันลงหากินอยู่ไฮ่นาบ่จัก นางเอ้ย กินหยังอะน่ะ กัดกินหยังอะน่ะ ดอกไม้บ่ ด่างก็มานำ มันก็ราคาถืกๆ ปีนี้ เดี๋ยวนี้บ่ฮู้โลเท่าใด ได้ยินเขาเจ้าเว้ามื้อน่ะ มื้อวันจันทร์ มื้อข่อยไปย้อมผมมื้อน่ะว่าโลละ 2,000 กว่า 2,000 กีบนี่ได้พี่น้อง จักบาทก็บ่ฮู้ โอ้ย เฮาว่าเขาเจ้าเอาตามเรทเงินมั้ง ปีกายนี่เรทเงินพุ่งสูง เขาก็เลยคิดแพง เขาก็เลยคิดโลละ 4,500 ปีที่แล้ว แต่ช่วงข่อยไปขายมันผัดราคาลดโลละ 4,000 ปีนี้ผัดตอนนี้โลละ 2,000 ปลาย จักได้จักหน่วย หัดเพิ่นบ่ทันได้ขวัดดอกพี่น้อง เฮิงเติบว่างๆ ก่อน ช่วงนี้ยังบ่ว่าง พ่อเพิ่นก็เมือบ้านเกิด เพิ่นบ่ทันได้มา แม่ย่า แม่ใหญ่สมควรนี่โซเนาะ เฮ้อ หาหยังนะ หาหมากบกอันนี้ เอาของใส่หยังอันนี้ ใส่หมากบก สบายดีจ้า โอ้ย มดแดงขบเด้อลูก นี่มดแดงไต่ยาวๆ สบายดีจ้า พลอยไซ บ่เข้า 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 นี่เห็นบ่เหล็กตะปูนี่ นี่เหล็กตะปูสิจิ้มนี่ มดแดงก็หลายลูก บ่เข้า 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 หมากบกกกนี่มีแต่หมากใหญ่ๆ ได้ บ่อุ้ม บ่อุ้มลูก เลาะลิ้น เลาะลิ้น บ่ให้แม่อุ้ม ได้มันเพิ่น ยังบ่ว่างช่วงนี้เนาะ เพิ่นบ่ได้ฟ้าวขวัดดอก เพิ่นว่าพื้นราคามัน เออ เก็บหมากบก เก็บหมากบก เก็บแล้ว พี้มา อีหล่ามาพี้มาลูก ด่างก็เข้าไปนะ หมากบกกกนี่มันใหญ่ๆ คือว่าใหญ่ไวอยู่ได๋ หม่องหั่นยังบ่ได้ใหญ่ปานใด กกบกกก โอ้ย มันก็เป็นคือกันกับปีกายนี่แหละ หัวมันหั่น ก็เห็นหั้นแหละ เหิบแตกปะง่าง มีแต่แถวนี้แหละมันบ่เป็นหัวแถวกกบกนี่ ได้เท่าใดก็เอาแหละปีนี้ บ่ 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 น้ำติ้ว ไปลูก ไปเบิ่งไก่เบิ่งเป็ดปะ อยากเข้านำพลอยใส่ ผู้เบิ่งแน่มันหมุนไปนำค่ะ บ่ให้เข้าก็คุ้มอยากเข้าหมุนไปนำ มดแดงครบจะเด้อ นี่ก็หมากตูมพี่น้องตัวนี้ โห มิวกี้หมุนไปนำละ เออ มันม่วงอันนี้เขาก็บ่ได้ขุดจักเทื่อเนาะ คักอีหลีเด้อนี่ ขวัดเอาง่ายๆ มันตื้นๆ ค่ายมือลงไปนี่มันก็เถิงเลยพี่น้องเอ้ย หัวมันก็สงกอยู่ ไปหากินบักทันหวานก่อน มิวกี้เขาไปเลาะนำพลอยใส่ละ เบิ่งบ่าวนะ ผู้ใดตะเวน ผู้ใดกกบักทัน พอดีจะไปหากินบักทันพี่น้องเอ้ย ข้าวใหม่ฮัลโหล 6,000 ข้าวใหม่คือแพงคือถืกฮะ เว้าเรื่องราคาข้าวแต่หัดบ่ได้ขายนำหมู่ดอกพี่น้องเอ้ย หัดเว้าเห็นเขาเจ้าขาย ข้าวใหม่แต่ว่าแฮงอ่อนแฮงหอม หรือว่าเขาเอาเนี่ยว่ามันหนักแฮงบ่ เขาเลยซื้อ มันบ่ ข้าวแห้งก็ยังซื้อถืกไหม ข้าวใหม่แห้งเด้อพี่น้อง บ่แม่นว่าใหม่เปียกๆ เกี่ยวมาสดๆ ได้ อันยังถืกกว่าข้าวเก่า เป็ดน้อย ไก่มันไปหากินบ่ทันได้มา มื้อนี้ไคแน่ หัดหนาวอยู่ หัดแต่ไคกว่ามื้อวานนี่กับมื้อซืนนี่ วานกับมื้อซืนนี่แฮงกระเต็ก เออ เว้าแล้วก็ไก่จักไปใส่เบิด หรือมันพากินตอดหัวมันจ้ะล่ะฮะ ลงไฮ่นาพุ้นเด้อเนาะ เออ มันอิ่มให้หน้าเบื่อยบาย เบื่อยบาย ผู้ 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 ไกลๆ ผู้ กะย่ามันซุ่มนะ ตัวใดมันลงไฮ่นา ลงหาเก็บกินข้าว มันกินอิ่มแล้วบ่อยากมากิน แฮงดีแล้ว ตัวใดบ่ไปก็บ่เกลือก็หิวเด้พี่น้อง อันไก่ก็บ่สลาด ลงไปผู้กว่าผู้ แถวนี้มันเก็บกินเบิดแล้ว แถวไฮ่นาโนน ลงไปลุ่มสุดๆ ผู้ โอ้ เด็กน้อยนะ ป้อนออกทีละคนละคน มาแล้วพี่น้อง มาแล้วผู้ มื้อนี้เพราะว่าพ่อพระชัยเพิ่นขับรถใหญ่มาส่งตอนเช้าเนาะ กว่าเพิ่นสิมาฮับ กว่าเพิ่นสิมาแต่ถ่ายคลิปกะเดิก คือมื้อน่ะก็เมือจนค่ำจนมืด มื้อนั้นยังโชคดีนะเพิ่นมาฮอด เพิ่นมาไวเนาะ มื้อน่ะมาฮอดนาประมาณ 6 โมงกว่าๆ ฮอดเฮือนประมาณทุ่มครึ่ง ทุ่ม 40 นาทีนี่แหละ คันบางมื้อเพิ่น 2 ทุ่ม 2 ทุ่มครึ่งมาฮอดนา เพิ่นมาฮอดเฮือนก็ 3 ทุ่ม 3 ทุ่มกว่า บางมื้อก็ 2 ทุ่มกว่า ก็ถือว่าเดิก มื้อนี้ก็ย่านเดิกเด้อ มื้อน่ะหาไค มื้อน่ะไว ก็เลยไหว้พระไว้แต่เช้า เก็บดอกดาวเฮืองไหว้พระไว้แต่เช้าอยู่เฮือน เอิ้นแม่ใหญ่ โอ้ คักแท้ ผมเพเบิดหะ นั่งรถหั้นเด้เนาะ ไก่กำลังหลั่งขึ้นมา ซุมหว่างหั่นก็ผู้ นางเฮาก็ปั้นนี่ มันเก็บกินข้าวในไฮ่นา โอ้ย มันอิ่มแล้วก็แฮงดีแล้ว มันจั่งอ้วน มันพากันลงไปเก็บกินข้าวอยู่ไฮ่นา แฮงดี พออยากให้มันไปหั่น มันไปบ่ทั่วเด้อ ไปแต่แถวนี้บางโต บางโตก็ฮอดบ่ลงซ้ำ อยากให้มันลงไปลุ่ม ฮอดพู้น ลงไปเรื่อยๆ เพราะว่าข้าวแถวเทิงเบิดก็ลงไปแถวลุ่ม โอ้ย เดี๋ยวมันนอนจอบอยู่ มันนอนจอบไก่นี่บักอันนี้ <laughs> บักดอกแดก นอนจอบไก่นี่บ่ เพิ่นสิไล่แล้วหั่นเนาะ จอบเห็นคือเสือจอบเหยื่อนี่ โตแดงจึ่งขึ่งอยู่ เสียงเขาเจ้าแหละ พอดีสิไปหามากินหมากกะทันพี่น้องเอ้ย ไม้อีห้างเถียง ยาวโพดบ่จักใส่ เออ สิไปหาต่อยหมากทันกินสักสี่ห้าหน่วยก่อน บักด่างไปหาไล่ไก่อยู่ในสวนพุ้นก็ได้มาหน่อย โอ้ย หนาว ค่ำแฮงเย็นเข้าเย็นเข้าเลยพี่น้อง หมากกะทันบ่ค่อยสุก กะซุมข่อยก็กินไปนำล่ะ ผู้อีนางแล่นนำเบะใหญ่ละผู้ มันเหิมๆ ส่ำนี้ซุมข่อยก็กินแล้วมันอยากส้มๆ ค่ะ มันเหลืองๆ เลยมันหวาน หมากทันกกนี่ หมากทันหวานเด้พี่น้อง ตัวนี้ก็บ่ถึงกับหวานเจี๊ยบ แต่แบบว่าเปรี้ยวๆ หวานๆ พอดีแซ่บหั้นนะ มันกำลังเริ่มเหิมก็กินไปนำละ อันนี้เด้ คำหน่วยมันเหลืองแฮงๆ ก็แซ่บ นี่คือมันเหลืองส่ำนี้ข่อยก็สิกินเด้อนี่นะ นี่ทุกคน ส่ำนี้ก็แซ่บเลยได้นี่ แต่ว่าปีนี้มันอยากเป็นหนอนเจาะหลายอยู่พี่น้อง หนอนเจาะหลาย ปีที่แล้วหมากดกกว่านี้ มีแต่หมากแบบบ่ค่อยมีหนอน ปีนี้ส่วนมากอยากมีหนอน แซ่บ โอ้ เมื่อกี้ก็แล่นนำก้นยาย พ่อเพิ่นกะวันศุกร์ วันเสาร์หน้าจะมาฮับเอาลูกสาวไปอยู่นำอีกแล้วพี่น้อง ຢູ່ຜູ້ດຽວເພິ່ນກໍບໍ່ຮູ້ຊິຖ່າຍຄລິບຫຍັງເພິ່ນວ່າ ບໍ່ໄດ້ເຮັດໄປສັງແຕ່ລະມື້ເນາະ ມີແຕ່ຫົດນ້ຳຕົ້ນໄມ້ ແລ້ວກໍສວນຜັກ ກໍບໍ່ຈັກແນວຖ່າຍເພິ່ນວ່າ ແລ້ວກໍເຫງົາຢູ່ຜູ້ດຽວ ແລ້ວກໍເລີຍບໍ່ຄ່ອຍໄດ້ລົງຄລິບພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກໍຢາກລົງຢູ່ເພິ່ນກໍໄດ້ ແຕ່ວ່າມັນບໍ່ມີຄລິບຫຍັງຊິຖ່າຍເນາະ ບໍ່ຖ່າຍກໍລາຍໄດ້ກໍບໍ່ເຂົ້າລາຍມື້ ເດືອນໜຶ່ງ 10 ກວ່າຫຼຽນ 20 ຫຼຽນ. ຂ້ອຍ ຂອງມິວກີ້ກໍຄືກັນ ກວ່າຊິໄດ້ເງິນ 100 ດອນ ບໍ່ໄດ້ແມ່ນເລື່ອງງ່າຍໆ. ຖາມວ່າມັນຄຸ້ມຄ່າບັດບໍ່? ມັນກໍບໍ່ໄດ້ຄຸ້ມຄ່າບັດຊ້ຳ ແຕ່ວ່າເຮັດລົງໄປແລ້ວພີ່ນ້ອງ ຖ້າບໍ່ເຮັດກໍບໍ່ໄດ້ຫຍັງຈັກດີ້ ລາຍເດືອນໄດ້ເທື່ອໜຶ່ງ ກໍຖືວ່າເປັນເງິນພິເສດ ເຮົາພໍໄດ້ຊື້ຢູ່ຊື້ກິນໃຫ້ລູກ. ລູກກໍຕ້ອງຊື້ນັ້ນຊື້ນີ້ໃຫ້ກິນຄູ່ມື້ເນາະ ເດັກນ້ອຍ. ຄືມານານີ້ກໍຜ່ານຫຼັກ 35 ອັນເດ້ລູກ ລອງຄາຄໍເດີລູກເດີ ບໍ່ໄດ້ໃຫ້ແມ່ຕ່ອຍໃຫ້. ຄືມານານີ້ກໍຜ່ານຫຼັກ 35 ເນາະ ມັນກໍມີແຫຼ່ງຂາຍຂອງກິນ ກິນກັດ ກິນກັດ ກິນ ລະວັງມັນຫຼຸດລົງຄໍ ກັດທີລະໜ້ອຍ. ມັນບໍ່ຄ່ອຍຫວານປານໃດເດ້ລູກ ມັນເຫີມ. ເວລາຜ່ານຫຼັກ 35 ນີ້ກໍຕ້ອງໄດ້ຊື້ຫັ້ນຊື້ນີ້ໃຫ້ກິນເນາະ. ຢ່າງຂີ້ລ້າຍສອງສາມຢ່າງກໍເບິດໄປແລ້ວ 50 60 70 ນົມແພັກໜຶ່ງກໍ 70 ພັນແລ້ວພີ່ນ້ອງ ວ່າພື້ນນົມກ່ອງ UHT ຖ້ານົມກ່ອງນົມຜົງມິວກີ້ກໍແພງຫັ້ນແຫຼະ ບໍ່ມີອີ່ຫຍັງຖືກດອກ. ຄືມານາເທື່ອມັນຜ່ານຕະຫຼາດ ມິວກີ້ກໍຕ້ອງຢາກກິນນັ້ນກິນນີ້ ກໍຕ້ອງຊື້ໃຫ້ກິນ. ເດືອນໜຶ່ງກໍຄືວ່າແຫຼະ ລ້ຽງລູກ ຄ່າໃຊ້ຈ່າຍ ຄ່າຊື້ຢູ່ຊື້ກິນໃຫ້ລູກເນາະ ຄ່າໃຊ້ຈ່າຍຕົວເອງອີກ ຂອງໃຊ້ຂອງສອຍ. ກໍຍັງວ່າພີ່ນ້ອງເອີຍ ຝາກເບິ່ງໂຄສະນາໃຫ້ເດີ ຈັກໜ້ອຍມັນບໍ່ມີໂຄສະນາແຮງກະເຕັກ ກວ່າຊິໄດ້ເງິນ. ຂະໜາດຂ້ອຍເອົາຄລິບລົງຄູ່ມື້ ກະເດືອນໜຶ່ງກະບໍ່ເກີນ 20 ຫຼຽນເຕັມທີ່. ແມ່ເອົາອອກໃຫ້ມາ ໃຫ້ແມ່ຕ່ອຍໃຫ້ໃໝ່ ຜູ້ແມ່ຊິໄມ້ຍາວຕ່ອຍໃຫ້ອະ. ມາແມ່ຕ່ອຍໃຫ້ໃໝ່ ມາແມ່ເອົາໄມ້ຍາວຕ່ອຍໃຫ້ເດີ ໃຫ້ແມ່ຕ່ອຍ ຄຸມໃຫ້ແມ່ຕ່ອຍ. ໄວ້ລູກ ໄວ້ ອີຫຼ້າກິນໝາກໃໝ່. ໂອ້ຍ ໝາກດິບມັນໄດ້ລູກຕົວນະ ເບິ່ງຊິຕ່ອຍເອົາເອງພີ່ນ້ອງ ໝາກດິບມັນໄດ້ລູກຕົວນະ. ພໍ່ເພິ່ນກໍເຫງົາ ຄຳລູກກໍໄປຢູ່ສັກພັກໜຶ່ງເນາະ ຫຼາຍມື້ແລ້ວກໍຊິໄດ້ທ່ຽວໄປທ່ຽວມາ. ບາງຄົນກໍວ່າຄືບໍ່ໄປຢູ່ພຸ້ນເລີຍ ຢູ່ພຸ້ນເລີຍ ພັດລູກກໍບໍ່ມີໝູ່ຫຼິ້ນ ແລ້ວກໍເພິ່ນກໍຢາກມາຫາແມ່ໃຫຍ່ພໍ່ໃຫຍ່ ເພິ່ນກໍຊິຖາມຫາເອີ້ນຫາແຕ່ແມ່ໃຫຍ່ພໍ່ໃຫຍ່ເນາະ. ກໍໄປຫຼາຍມື້ແລ້ວເພິ່ນກໍເອີ້ນຫາ ແລ້ວກໍພາເພິ່ນມາ ພີ່ນ້ອງກໍທ່ຽວໄປທ່ຽວມາເອົາຫັ້ນແຫຼະ. ໄປຢູ່ພຸ້ນເລີຍກັບມິວກີ້ກໍເຫງົາ ກໍໄປອຸ່ນອາຍພໍ່ເພິ່ນຫຼາຍມື້ແລ້ວກໍມາ ມິວກີ້ກໍຄິດຮອດທາງນີ້ເດ້ ມາແລ້ວກໍພຸ້ນແຫຼະ ຫຼາຍມື້ແລ້ວກໍໄປໃໝ່ອີກ ທ່ຽວໄປທ່ຽວມາຫັ້ນແຫຼະ ເອົາງ່າຍໆກໍໄດ້. ຕ່ອຍໝາກກະທັນໃຫ້ມິວກີ້ກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ ຢາກໄດ້ໝາກກະທັນ. ແຊບບໍ່ລະ? ແຊບບໍ່ກິນໝາກທັນ? ໜ່ວຍນີ້ບໍ່ມີໜອນເນາະ ໜ່ວຍນີ້ເນາະ ໜ່ວຍນີ້ມັນມີໜອນລູກ ນີ້ມີຮູໜອນເຈາະ ເຫັນບໍ່ນີ້? ຕາບໍ່ເຊື່ອເດ້ ແມ່ກັດໃຫ້ເບິ່ງ. ຫາ ເຫັນບໍ່ນີ້ ດຳໆ ນີ້ໜອນເຈາະ. ເພິ່ນຢ້ານເດ້ ມິວກີ້ ໂຕມີໜອນບໍ່ໄດ້ກິນ. ຂ້ອຍກິນໄດ້ພີ່ນ້ອງ ແຕ່ວ່າເຮົາເອົາໂຕມັນອອກ ເອົາໂຕມັນກັດໝຸ່ນເບິດອອກ ເອົາດຳໆມັນອອກນະເນາະ. ເພາະວ່າໜອນໝາກທັນມັນບໍ່ແມ່ນໜອນຄືຢູ່ໃນປາແດກ ບໍ່ແມ່ນໜອນຂີ້ຈະຄາງແມງວັນຫັ້ນນະ ກໍເລີຍກິນ. ເບິ່ງມິວກີ້ກັດ ກິນໂລດລູກ ກິນໂລດ ໂຕນີ້ມັນບໍ່ມີແມງ ຫາຍາກໄດ໋ໝາກບໍ່ມີແມງ. ຂ້ອຍເອົາໃຫ້ໝາກໃດກໍມີແຕ່ແມງເຈາະ ແລ້ວກໍມິວກີ້ກໍບໍ່ຍອມກິນ ຢ້ານ ຢ້ານ. ຄຳຜູ້ໃຫຍ່ນີ້ກິນແລ້ວພີ່ນ້ອງ ເອົາດຳໆມັນອອກ ບ່ອນອັນໂຕທີ່ໜອນມັນກັດກິນ ອອກຖິ້ມແລ້ວກໍກິນ. ບົ້ງ ມັນເປັນໂຕບົ້ງ ໜອນໝາກທັນ ມັນຊິເກີດເອງ ອັນແບບໂຕສີແດງໆນ້ອຍໆນະພີ່ນ້ອງ. ມັນບໍ່ໄດ້ຄືໜອນປາແດກ ບໍ່ໄດ້ຄືໜອນຂີ້ຈະຄາງແມງວັນໄດ໋ ຖ້ານະເຮົາກໍບໍ່ກິນ ເຮົາກໍຢ້ານ ກໍຂີ້ດຽດເນາະ. ແຕ່ອັນນີ້ແບບວ່າມັນ ເຮົາກໍສາມາດກິນໄດ້ ເອົາໂຕມັນດຳໆອອກ ຫຼືວ່າເອົາໂຕມັນອອກກໍກິນໄດ້ເນາະ. ເພາະຄຳເລືອກໝາກດີ ຫາໝາກກະທັນທຳມະຊາດເຮົານະ ມັນບໍ່ມີດອກ ໝາກດີແບບນັ້ນນະ ນານໆຈະພໍ້ທີໜຶ່ງ. ມິວກີ້ໃຫ້ແມ່ກິນ ກິນກ່ອນ. ມິວກີ້ກໍມາພີ້ກໍຄິດຮອດພໍ່ເບິ່ງ ຄືຢູ່ພຸ້ນກໍຄິດຮອດແມ່ໃຫຍ່ ຮອດພໍ່ໃຫຍ່ແມ່ໃຫຍ່ຖາມເວົ້າ ກໍເລີຍຕ້ອງໄປໆມາໆ ໄປພຸ້ນເບື່ອປາ ມາພີ້ຫິວປາອີກ ມິວກີ້ກໍໄດ້. ແຕ່ພໍ່ເພິ່ນຢູ່ຍັງວ່າ ມິວກີ້ມັກກິນຕົ້ມໄກ່ ມື້ວານນີ້ແມ່ບໍ່ມີແນວປ້ອນ ກິນຕົ້ມໄກ່ ແມ່ວ່າບໍ່ມີ ຕົ້ມໄກ່ບໍ່ມີ ມັນ ໄກ່ມີຢູ່ ແຕ່ວ່າພໍ່ເພິ່ນບໍ່ຢູ່ ກໍເລີຍບໍ່ມີຜູ້ເຮັດໃຫ້ກິນນະ ບໍ່ມີຜູ້ຕົ້ມໄກ່ໃຫ້ກິນເນາະ. ຢາກກິນປີ້ງປາ ແມ່ກໍບອກວ່າປີ້ງປາບໍ່ມີ. ໄປບໍ່ນຳພໍ່ຈອນ? ຮະ? ໜ່ວຍແຊບໆ ອັນມັນຍັງກິນກ່ອນເຮົາເດີ ບົ້ງເດີ. ໜ່ວຍໃດມັນບໍ່ຄ່ອຍສຸກ ມັນກໍຍັງບໍ່ກິນໄດ້ພີ່ນ້ອງ. ໜ່ວຍໃດມັນສຸກ ມັນກໍກິນກ່ອນເຮົາອີກ. ຫວານໆ ຕົວໃດມັນເຫີມຫວານ. ເບິ່ງນະລູກ ມັນມີໜອນບໍ່? ເບິ່ງແມ່ເບິ່ງ ເບິ່ງແມ່ເບິ່ງເນາະ. ມັນຄືກິນນະ ໂຕບໍ່ມີໜອນມັນຄືກິນ ໂຕມີໜອນເພິ່ນບໍ່ກິນເດ້.
เอาหนอนออก เอาอันโตมันกัดดำๆออกให้เบิดก็บ่กินได้ ก็ดีแล้วล่ะ มิวกี้บ่กินก็ดีแล้ว บ่ว่าหมากทันส้มนี่ หมากทันส้มมันยังบ่สุก หมากทันส้มก็ตามมี หมากกะทันตามบ้านนอกของนาเฮามีทู่ต้น เขาเอิ้นหนอนหมากกะทัน กระบ้งหมากกะทันหั้นนะพี่น้อง มันบ่ได้โตคือหนอนในปลาแดกดอก มันเป็นต้นนิดๆ โอเคเด้อพี่น้อง พบพ้อกันคลิปหน้า มื้อนี้ก็สิกินข้าวแลงอยู่ไฮ่อยู่นาแหละ เมือก็เดิกแล้ว เดี๋ยวก็อาบน้ำให้เด็กน้อยแล้วพอดีเนาะ เมือเดิกก็บ่ต้องอาบ เพิ่นนอนแล้วก็แม่ก็สิได้ไปอาบน้ำหั้นนะ โอ้ ไก่กำลังเริ่มหลั่งขึ้นมา ไปแล้วพี่น้อง จั่งใดก็ฝากเบิ่งโฆษณาให้แหน่เด้อ สะสมไปพี่น้องเอ้ย กว่าสิได้เงิน 1 เหรียญก็ประมาณหลายมื้ออยู่ ถ้าเอาลงคลิปคู่มื้อ ถ้าบ่ลงคลิปก็แฮงสตางค์หนึ่งก็บ่ได้ แม่นหยังพลอย แม่นหยัง เออ ธงถั่วเหลือง ธงถั่วเหลือง ไปแล้วเด้อพี่น้อง บ๊ายบาย สบายดีพี่น้อง แม่น มิวกี้มา
กินมา